เอาละค่ะคุณผู้ชมทีนี้มาตามต่อเรื่องนี้กันหน่อยกองสลากพลัสนะคะก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวว่าทางด้านของตัวคุณน็อตที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยถูก ดี เอส ไอ เรียกไปให้ข้อมูลว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินหรือเปล่าตัวคุณน็อตเองแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยบอกว่าโปร่งใสตรวจสอบได้มาตรวจที่ออฟฟิศเลยก็ได้
ครับ
เมื่อวานนี้มาตามนัดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานไปค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลสคบสำนักงานปปงกรมสรรพากรก็ไปรวมไปถึง ดี เอส ไอ กรมสอบสวนคดีพิเศษนั่นแหละนำหมายค้นเข้าตรวจสอบภายในที่ตั้งของสำนักงานบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดหรือที่เรารู้จักกันดีในนามกองสลากพลัสผู้ให้บริการแพลตฟอร์มขายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์ชื่อดังเนี่ยนะคะที่เข้าไปตรวจค้นเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานและพิสูจน์ทราบการกระทำผิดที่เกิดขึ้นตามรายงานของผู้สื่อข่าวขณะเข้าตรวจค้นตำรวจได้แสดงหมายค้นกับคุณน็อตกองสลากพลัสนะคะก่อนที่จะเข้าไปตรวจค้นภายในทั้งบริเวณชั้นสองค่ะที่เป็นส่วนของสำนักงานรวมไปถึงชั้น สิบสอง เอ ซึ่งจุดนี้เนี่ยใช้สำหรับสแกนลอตเตอรี่ของผู้ค้าที่มาขายต่อและเห็นบอกว่าเป็นคลังเก็บลอตเตอรี่เอาไว้ด้วย เมื่อวานนี้เนี่ยใช้เวลาในการตรวจค้นอยู่ประมาณกว่าสองชั่วโมงนะคะฝากฝั่งของพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะในฐานะประธานคณะทำงานเฉพาะกิจเรื่องนี้ที่ตรวจสอบสลากกินแบ่งเกินราคาเปิดเผยบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้รับการร้องทุกข์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังพบว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ได้รับสิทธิ์ให้จำหน่ายสลากโดยเป็นการรับซื้อมาจากบุคคลอื่นเพื่อนำมาขายต่อที่เกินราคากว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะนอกจากนี้เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบต่อเนื่องนะไปตรวจสอบเงินรายได้ประจำปีไปตรวจสอบการเสียภาษีและยังต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงินที่ต้องสงสัยค่ะว่าได้รับโอนมาจากธุรกิจที่ผิดกฎหมายหรือเปล่าโดยมีตัวแทนของแต่ละหน่วยงานเนี่ยจะร่วมตรวจสอบด้วยกันแต่จนถึงตอนนี้พลตำรวจโทประจวบบอกว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมค่ะ
อ๋อตอนนี้เราเราเรายังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับเรามาตรวจค้นเพื่อตรวจสอบถึงสลากที่ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน แล้วก็ให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาเก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆในส่วนที่เกี่ยวข้องของแต่ละหน่วยงานซึ่งแต่ละท่านก็ได้ชี้แจงไปแล้วตอนนี้ตอนนี้ขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆนะครับเว้นแต่ว่าเรื่องของการจำหน่ายสลากที่เกินราคา
ข้อหาอื่นยังไม่ได้มีการแจ้งตอนนี้ถูกแจ้งเพียงข้อหาเดียวนะคะนั่นก็คือจำหน่ายสลากเกินราคาตามที่ได้รับการร้องเรียนมานั่นเองค่ะ